คุณผู้ชมครับมาถึงมวยคู่เอกของรายการในค่ำคืนนี้แล้วครับนี่คือการถ่ายทอดสดศึก muaythai ความมันระดับโลกนี่คือแปด Max มวยไทย
Ladies and gentlemen, now time for tonight's main event. This is the battle to fight for the silver belt in the seventy-five kilogram weight division. Winner takes the belt, the Titan, of course, two hundred thousand bahts. Runners up, one hundred thousand bahts. Third and fourth place, fifty thousand bahts each. That's almost half a million bahts worth of prize money to give away tonight. All right, let's get down to action. Introducing first our warrior fighting out of the blue corner tonight, representing France. He is the former W M P F World Champion two thousand thirteen, former W P K A World Champion, W B C National Champion. Let's get it on.
เอาละครับมาถึงคู่เอกของรายการครับศึกนัดตัดเชือกกันแล้วครับระหว่างเรมี่เวกเทลครับปะทะกับนักชกมิลาดฟาซาจากประเทศออสเตรเลียครับนี่คือศึกนัดตัดสินกันแล้วครับว่าใครจะได้เป็นเจ้าของแชมป์เข็มขัดเงินในรุ่นพิกัดน้ำหนักเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมสนามที่สองไปครองครับในมุมน้ำเงินครับเดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากประเทศฝรั่งเศสฉายาโรบอคอป เรมี่เวกเทล
Ladies and gentlemen, make some noise! The RoboCop right there, fighting out of the blue corner tonight. For the silver belt, let's hear it for Remy Vector!
และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับนักชกชาวออสเตรเลียครับเมื่อสักครู่นี้ในยกที่สองนี่ก็จัดกันหนักๆไปสี่ยกด้วยกันนะครับเรียกได้ว่ายกนี้ก็ไม่หวั่นแน่นอนเพราะว่านี่คือศึกนัดตัดสินกันแล้วครับ
And his opponent tonight, ladies and gentlemen, fighting out the red corner, representing Australia, the former W B C national champion, former W K A state champion. This is gonna be a good, good fight.
เอาเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากประเทศออสเตรเลียมิลานฟอร์ซอน
ส่งเสียงดังๆเลยพ่อแม่พี่น้อง Ladies and gentlemen, your red corner warrior tonight, representing Australia, Millad Farzad.
มาถึงแล้วครับ เวลาที่แฟนมวยนั้นรอคอยมาถึงแล้วครับแปด Max muaythai ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ มวยรอบ four man tournament นัดชิงชนะเลิศครับ บิลลาดฟาซัสกับฝ่ายแดงจากโน่นครับออสเตรเลียเจอกับเรมี่เวกทอนหรือว่าเรมี่สศิประภายิม
ครับผม
จากฝรั่งเศสครับ
อ่าก็นัดแรกเรมี่ก็ชนะเอกภพดรตันไฟเตอร์มานะฮะในขณะที่มีลาดฟาซาร์นี่ก็ชนะแดเนียลเคอร์
กรรมการผู้ว่าบนเวทีนั้นเป็นกรรมการธนชัยจำนงครับให้คะแนนสามท่านประภัยประเทศพงศักดิ์แป้นละม่อมแล้วก็ตันวุฒิรังรองอนุสรณ์ครับ
อ่าถือว่าเป็นคู่ชิงที่ถูกคู่มากๆครับมวยคู่นี้อาวุธมวยรูปร่างนะฮะถือว่าทันกันหมดเลยนะฮะ
โอ้โห้
โอ ยบวกศอกจังหวะนี้ครับ
ศอกขวาของมิลลาดนั้นอันตรายครับ
โอ้แกฟันฟันเอากาวถึงน็อกเลยครับมิลาดขยับเดินต่อครับ
โอ้เจอศอกของเรมี่เหมือนกัน
อ่ามิลาดนี่เป็นนักชกชาวออสเตรเลียนะครับแต่ว่าหน้าตานี่ไปทางอาหรับนะ
อ่า
อ่าจะเป็นลูกครึ่งนะ
นามสกุลชื่อก็น่าจะเป็นลูกครึ่งเลยครับ
ครับ
ย้ำกันอีกครั้งว่าปุ๋ยไอโอนิกผลผลิตเกินคาดด้วยปุ๋ยฉลาดไอโอนิกปุ๋ยของคนไทยส่งออกกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับแผลแตกปุ๋ยไอโอนิกแจกทุกเข็มครับ
เอาละครับมิลาดฟาซาดขยับเดินเข้าหาครับพยายามจะเตะตัดล่างครับแต่มีไม่ล้มครับมีศอก
อ้าว เรมี่พยายามจะดันแล้วก็ฟันด้วยศอกซ้ายครับ
อ่าถือว่าทันกันครับมวยคู่นี้อาวุธมวยรูปร่างยกชกอ้าว
โอ้โห
นี่ครับพยายามต่อยหมัดหัวแข้งซ้ายครับมิลาด
มิลาดนั้นรอบแรกใช้เวลาถึงสี่ยกด้วยกันโอ
โอ้โห้
ย
ล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับ
เรมี่มิลาดพยายามจะเบียดเข้ามาเรมี่โอ้ยบริเวณใต้ตาทางด้านซ้ายของเรมี่นั้นบวมแล้วครับ
อ่าตอนนี้
แต่ยังไม่แตก
ตอนนี้เนี่ยปักหลักแรกกันกลางเวทีเลยครับมีกระโดดเข่าครับเอ้าทางด้านมิลาดพยายามขวางหน้าแล้วเสียบเข่า
จังหวะศอกซ้ายของมิลาดนั้นอันตรายครับ
พยายามจะบิดขาให้ล้มครับ
อ้าวหมัดหนึ่งสองของเรมี่ยังอันตรายพยายามจะตัดล่างครับเรมี่เจอซ้ายของมิลาดเข้าไป
เอาละครับตอนนี้นี่ผัดกันทำผัดกันลุกผัดกันรับครับหมัดของมิลาด
โอ้ มิลาดดูชั้นเชิงลีลา muaythai และมิลาดนั้นไม่ธรรมดาครับ
อ่าต่อยง่ายๆเลยนะเดินการมวยนี่โอ้โหธรรมชาติมากครับเอามีหมัดครับเรมี่
โอ้ เรมี่พยายามเจาะล่างมิลาด พุ่งพุ่งตัวเข้ามาแล้วนี่ครับแทงด้วยเข่าขวาแล้วก็ฟันศอกแล้วโอ้ย
โอ้โห ศอกของมิลาดนี่เลมี่
อันตราย
เลมี่โดนเข้าไปนี่ถึงกับสะดุ้งเลยนะ
อ้าวศอกขวานะครับอันตรายนี่ครับปักศอกขวาอีกแล้วครับ
โอ้โหแตกไม่แตกครับแตกหรือยังครับเอ้า
โอ้ เลมี่แม่ออกการถอดใจให้เห็นเลยครับ โอ
โดน้
ย
โดนศอกแล้วกลัวครับ
แตกเลยครับได้เลือดเลยครับอืม กลับมาที่ max สเตเดียมกันอีกครั้งครับนี่ครับโอ้ยพิษศอกขวาของมิลาดครับ ได้เลือดแล้วครับปุ๋ยปุ๋ยไอโอนิกได้แจกแล้วครับ
แจกอีกคู่หนึ่งครับแม่มาฟันเอาช่วงปลายยกนี่เองนะทางด้านมิลาด
โอ้ นี่ครับ นี่ครับดูจังหวะครับโอ้ยพยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายนะครับ แม่ไปฟันมิลาดแกก่อนครับ
อ่า นี่ครับจังหวะที่เข็นล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับแม่
โอ้ยหมัดขวาของเรมี่ดูครับสวนด้วยเข่า ขวาของมิลาดแล้วนี่ครับจังหวะนี้ครับ ศอกขวาโดนแล้วออกอาการเลยครับมิลาด มาเป็นชุดเลยครับ
แล้วฟันแล้วนี่เลือกแผลได้ทันทีครับ
นี่ครับโอ้ยศอกนี้ครับว่ากันต่อยกที่สองครับ มิลาดนั้นเริ่มได้ใจแล้วครับพยายามจะปักด้วยศอกขวา
ตอนนี้เรมี่ไม่หนีแล้วครับมีหมัดบวกสู้เหมือนกันครับเอ้าโอ้โหต่อยทิ้งทั้งไหลครับ ทีมงานบอกให้สู้ครับอย่าหนีเยอะครับเอ้า
โอ้มาแล้วครับศอกซ้ายของมิลาดศอกขวามาแล้วครับสร้างปัญหาให้เรมี่เห็นได้ชัดเลยครับ
ศอกของแกนี่ฟันได้ธรรมชาติมากครับทางด้านมิลาดเดินเข้าไปนี่ฟันเอาเลยครับโอ้โห นี่เลือดไหลออกมาโอ้โหตอนนี้นี่ดูครับหล่นลงไปอีกแล้วครับ
โอ้ยเป็นเกมที่ได้ใจเลยครับมิลาด
โอ้ตอนนี้เลือดยังไหลไม่หยุดครับเลมี่จะถอดใจจะกลัวเลือดหรือเปล่าครับ
อ้าว วางซ้ายได้ดีครับเลมี่แต่มิลาดนั้นเบียดเข้าหาแล้วครับล็อกในแล้วตี
อ่านี่ครับวงในมีเหลี่ยมครับล็อบแล้วหมุนตียังเดินต่อครับมิลาดเหมือนมวยได้ใจอ้าว
โอ้ เป็นเกมของมิลาดแล้วครับโอ้
อ่านี่ครับวงในนี่เป็นมิลาดแล้วครับที่ทำได้ดีกว่าจังหวะตั้งแขนจังหวะไล่แขนครับ
อ้าวซ้ายของเรมี่ยังดูครับโอ้ย เกี่ยวแล้วเททิ้งของมิลาดนั้นทำได้ดีครับ
โอ้โหยกนี้ล้มลงไปอีกแล้วครับเลมี่เสียบเข่าครับมิลาดฟันศอกโอ้โห
โอ้ย นี่ครับแกโถมมาทั้งตัวเลยครับ มิลาด
ตอนนี้นี่ ย้ำไปที่แผลเก่าแล้วแหละครับ
โอ้ มีบาทาลูกพักให้เห็นอีกแล้วแล้วต่อยลำตัวพยายามจะหมุนเหลี่ยม
ก็พยายามสู้ครับเลมี่แต่ว่าวงในนี่โอ้มิลาดแก จับได้เปรียบครับตีได้ชัดเจนกว่าเอ้าพยายามฟันศอกครับเลมี่
ศอกกลับของเลมี่แม่ แล้ววางแข้ง มิลาดนั้นเบียดเข้าหาเลยครับโอ้แล้วต่อยนี่ต่อยไปยิ้มไปก็มีความสุขเหลือเกินครับมิลาดดูครับ
นี่ครับแหมศอกกับเข่าครับบวกกันเลยครับบวกกันอีกครั้งหนึ่งครับศอกเอาอ่าตอนนี้นี่
โอ้จัง
แผล แผลของเลมี่นี่มันปลีออกมาอีกแล้วครับ
โอ้จังหวะฟันศอกขวาของมิลาดนั้นแกทำได้ดีครับตบหมัดคู่ต่อสู้แล้วก็ฟันเลยครับ
อ่าตอนนี้พยายามจะหมัดต่อยหมัดโต้เหมือนกันครับเลมี่เอาแล้วครับบวกศอกกันเลยครับเอา ศอกกับหมัดใครดีกว่าครับจังหวะจับในนี่ครับจับในมิลาดจับได้ดีกว่าครับ
โอ้เลือดของเลมี่นั้นเปลอะไปยังมิลาดเลยครับดูครับโอ้มิลาดวางซ้ายสวย
เอาแล้วครับก็ยังบวกกันอยู่ครับเอา
โอ้ ยังตัวโอ้ยบวกศอกนะ
ใครดีใครอยู่ครับตอนนี้
โอ้ยหมดยกที่สองครับ นี่ครับบรรยากาศสดๆใน max สเตเดียม pattaya ประเทศไทยครับโอ้ เรากลับมาอย่างภาคความภาคภูมิใจกลับมาด้วยศักดิ์ศรีนะครับ
Between
นี่ครับชมหน้าของมิลาดนั้นต้องบอกว่ายังสดใสอยู่เลยครับ บริเวณหางคิ้วทางด้านซ้ายก็ปริเหมือนกันครับมิลาด
ดูภาพช้าครับในยกที่สองครับโอ้โหนี่ครับจังหวะโอ้โหแกฟันนี่แกฟันทิ้งทั้งไหล่ครับ
โอ้โหแล้วจังหวะเสียบดูครับ แล้วนี่ครับปักศอกสวยเหลือเกินครับดูครับ แตกอีกแล้วครับโอ้ย
ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับปุ๋ยไอออนิก ผลผลิตเกินคาดด้วยปุ๋ยฉลาดไอออนิกครับปุ๋ยของคนไทยยี่สิบส่งออกยี่สิบประเทศทั่วโลกครับมีแผลแตกปีปุ๋ยไอออนิกแจกทุกแผลครับ
เอายกที่สามใครจะได้แชมป์เข็มขัดเงินระหว่างมิลานกับเลมี่ จะไปอยู่ออสเตรเลียหรือว่าจะไปอยู่ที่ฝรั่งเศสครับ
เอาละครับยังบวกต่อกันอยู่ครับเรนี้นี่เลมี่ไม่ถอยแล้วครับ
เอา
เอาอยู่ในก็ต้องสู้ครับ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
โอ้โหตอนนี้นี่เลือดกระเด็นไปทั่วเวทีครับ
เอา เลมี่เบียดเข้ามาโอ้ยมิลานแทงเลยครับ
เอาจังหวะจับในแล้วเสียบเข่าครับเอาเลมี่เริ่มจะตีได้เหมือนกัน
มิลานเบียดเข้าหาอีกวางซ้ายสวย สวนด้วยหมัดเหมือนกันครับเลมี่วางแข้งขวาสวย
เอาละครับแข้งขวาเหมือนกันครับมิลาดหวดแข้งขวาไปอีกทีหนึ่งเอามีหมัดครับเลมี่จับในเสียบเข่า
โอ้ยจังหวะแกออกนี่แกออกเป็นชุดเลยครับมิลาด อ่าดูก็พยายามจะต่อยลำตัวสวนด้วยศอก โอ้กลัวที่ไหนครับดูครับ
โอ้โหถึงตรงนี้นี่ ก็ยังเป็นมิลาดแล้วครับที่ยังคงเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับอ่า อ้าวจังหวะจับในตีได้ไหมตีได้ไหมเสียบเข่าไปสองทีเอาเลมี่ก็เสียบเข่าสู้เหมือนกัน อ่า
โอ้โหปีเล่นกลองรัวแล้วครับดูครับโอ้ยมิลาดยังคงเบียดเข้ามาอีก เรมี่เจาะล่าง มิลาดเบียดเข้าไปเรมี่โอ้ยหมุนศอกกลับ
เอาละครับจับในแล้วเสียบอีกแล้วครับโอ้โหจังหวะจับในนี่แม่ต้องยอมรับครับทางด้านมิลาดนี่แกทำได้ดีกว่าครับวงใน วงนอกก็ยังมีแข้งครับเรมี่ยังสู้อยู่ครับเอาแข้งซ้าย
อ่า
อ่า อ่าแต่ทำได้แล้วออกมาถอยครับเรมี่นี่ครับ
โอ้แล้วนี่ครับ จังหวะของมิลาดโอ้ย
เอาละครับช่วงปลายยกสุดท้ายครับยกที่สาม มิลาดก็ยังคงเดินอยู่ครับ หัวแข้ง
มี พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้ย เจอซ้ายของมิลาดอ้าวมีศอกสลับเหมือนกัน
อ่านี่ครับ ตีเร่งกองรัวก็ปลายยกสุดท้าย อ่าถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็ดูเหมือนจะมั่นใจด้วยกันทั้งสองฝั่งแล้วครับ
อ่าเวลาเจาะล่างโอ้ยมาแล้วครับแข้งขวาของเรมี่หมดยกที่สามครับโอ้ย สนุกจริงๆครับสมศักดิ์ศรีคู่ชิงจริงๆครับมาดูภาพช้าครับ
ขอเสียงแรงๆมวยคู่เอกของเราด้วยพ่อแม่พี่น้อง
นี่ครับพยายามจะต่อยด้วยหมัด อ่า
ชมไฮไลท์บนจอใหญ่ครับนี่คือแมตช์ตัดสินของเราแล้วผู้ชนะวันนี้
อือหือ ล็อก
เงินรางวัล สองแสน บาทเข็มขัดเงินนะครับ
แล้วดูจังหวะครับโอ้ย
Max World Champion สองพันสิบหก
ต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วสวนด้วยเข่า
จะตกเป็นของเขา
มาแล้วครับเข่าซ้ายของมิลาดแกแทงดูครับแล้วปักด้วยศอกขวา
จัดกันมาหนักจัดมาเต็มนะครับกว่าจะ ได้นี้ได้
โอ้จังหวะหมุนนี่ครับ หมุนตัวเพื่อศอกกลับ
Ladies and gentlemen,
โอ้แล้วโดนด้วย
แม่
we're about
นะฮะ โดนบริเวณปลายคางของมิ
to realize who will
ลาดครับ
อืมฮึ
become the next Max World Champion twenty sixteen, winner of the silver belt in the seventy-five kilogram weight division. And now the scores are in.
คะแนนจากคณะกรรมการครับว่าใครจะได้เป็นเจ้าของ champion เข็มขัดเงิน Max World Champion เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมสนามที่สองครับ
After three rounds of action, ladies and gentlemen, we go to the judges' scorecard for the winner and the new world champion silver belt holder. ใครเอ่ย Red corner Milad.